เออเครียดจัง
เครียดเรื่องอะไรอ่ะ
ก็เรื่องที่จะสอบเนี่ย
อ๋อเรื่องคู่ความมรณะมาตราสี่สิบสองใช่ไหม
อืม
เออยังไม่เข้าใจเลยจะสอบแล้วเนี่ย
สวัสดีจ้ะทุกคน ได้ยินว่ายังไม่เข้าใจเรื่องคู่ความมรณะ มาตรา สี่สิบสอง ใช่ไหมมาเดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังนะ ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง เรื่องคู่ความมรณะมาตรา สี่สิบสอง โดยหลักแล้วการนั่งพิจารณาจะต้องกระทำในศาลต่อหน้าคู่ความที่มาศาลโดยเปิดเผย ตามประมวลวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา สามสิบหก ศาลจะให้นั่งพิจารณาได้ต้องมีคู่ความครบถ้วน แต่หากเกิดแต่คู่ความจะมาศาลหรือไม่ก็เป็นอีกเรื่องและหากคู่ความฝ่ายใดมรณะในคดีที่ค้างพิจารณาอยู่ในศาล ศาลจะดำเนินกระบวนพิจารณาต่อไปไม่ได้ แต่จะต้องดำเนินการให้มีบุคคลเข้ามาแทนที่ผู้มรณะเสียก่อน
แล้วคดีที่ค้างพิจารณาคืออะไรเหรอคะ
คำว่าคดีค้าง คือการพิจารณาอยู่ในศาล โดยทั่วไปคดีที่อยู่ระหว่างพิจารณาของศาลก็ถือว่าเป็นคดีค้างพิจารณาอยู่ในศาลนั้นซึ่งอาจเป็นศาลชั้นต้น อุทธรณ์หรือฎีกาก็ได้ รวมถึงในระหว่างบังคับคดีที่มีการพิจารณาปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นเป็นข้อพิพาท เช่น ในชั้นร้องขอกันส่วน และรวมถึงในระหว่างระยะเวลาอุทธรณ์หรือระยะเวลาการยื่นคำร้องขออนุญาตฎีกาด้วย คำว่าคู่ความไม่ได้มีความหมายตาม มาตราหนึ่งอนุสิบเอ็ด แต่หมายถึงเพียงแค่ตัวความ ไม่รวมผู้มีอำนาจกระทำแทนตัวแทนตัวความ ทนายความ ผู้รับมอบอำนาจส่วนกรณีผู้แทนโดยชอบธรรมของคู่ความฝ่ายที่เป็นผู้ไร้ความสามารถได้มรณะ หรือผู้แทนหรือทนายความของคู่ความได้มรณะตามมาตรา สี่สิบห้า ได้บัญญัติไว้เฉพาะแล้วไม่จำ ต้องใช้มาตรา สี่สิบสอง ข้อสังเกต กรณีที่บุคคลอาจเป็นคู่ความตายก่อนฟ้องนั้นคืออะไรมีใครตอบได้ไหมเอ่ย
คือไม่มีสภาพบุคคลไม่อาจเป็นคู่ความได้
แล้วคำว่าคู่ความมรณะนั้น หมายความว่าเฉพาะคู่ความที่อยู่ในชั้นที่มีการดำเนินกระบวน พิจารณาในเรื่องนั้นๆเท่านั้น เช่นในชั้นร้องขอปันส่วนโดยคู่ความคือผู้ร้องกับโจทก์ซึ่งเป็นคำคัดค้านเข้ามาในคดี ส่วนจำเลยนั้นมิได้เป็นคู่ความในชั้นร้องขอกันส่วน แม้จำเลยจะถึงแก่ความตายไปก่อนวันนัดอ่านคำพิพากษาศาลฎีกา ก็ไม่ใช่กรณีที่จะขอให้ศาลเลื่อนการอ่านคำพิพากษาจนกว่าจะได้มีคู่ความเข้ามาแทนตามมาตรา สี่สิบสอง และกรณีที่คู่ความมรณะในชั้นบังคับคดีที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งเกิดเป็นข้อพิพาทคือได้มีความมรณะเกิดขึ้นหลังพิพากษาคดีเสร็จไปแล้วจึงไม่ใช่กรณีตามมาตรา สี่สิบสอง ที่จะต้องมีผู้เข้ารับมรดกความแทนไม่ต้องยื่นในหนึ่งปีแม้ร้องขอเข้ามาบังคับคดีหลังคดีถึงที่สุดก็ทำได้ และการที่คู่ความมรณะศาลต้องเลื่อนคดีออกไปโดยศาลต้องเลื่อนการนั่งพิจารณาออกไปทำได้เพียงอย่างเดียวห้ามใช้ดุลพินิจถ้าศาลเกิดไปใช้ดุลพินิจไม่เลื่อนคดีจะเป็นการดำเนิน กระบวนพิจารณาอันมิชอบตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา ยี่สิบเจ็ด เช่น การชี้สองสถานคือการนั่งพิจารณาอย่างหนึ่งตามมาตราหนึ่งอนุสองเมื่อโจทก์แจ้งให้ศาลทราบถึงความมรณะของโจทก์ศาลก็ต้องสั่งเลื่อนการนั่งพิจารณาชี้สองสถานออกไป และหากจำเลยตายก่อนครบกำหนดยื่นคำให้การอันมีเหตุต้องเลื่อนกำหนดยื่นคำให้การออกไปเพื่อให้ผู้ที่เข้ามาเป็นคู่ความแทนได้ยื่นคำให้การในเวลาอันสมควร และกรณีที่ศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาทำคำพิพากษาเสร็จแล้วก่อนอ่านทราบว่าคู่ความมรณะศาลชั้นต้นต้องเลื่อนการอ่านคำพิพากษาออกไปแล้วสั่งสำนวนพร้อมคำพิพากษาคืนศาลอุทธรณ์และศาลฎีกาไปเพื่อให้มีคำสั่งเกี่ยวกับความมรณะของคู่ความก่อนแล้วมีคำพิพากษาต่อไป มิฉะนั้นจะเป็นอันไม่ชอบ และกรณีที่ตัวความตายแต่ไม่มีใครแถลงให้ศาลทราบทั้งไม่ปรากฏในสำนวนและศาลได้ดำเนินกระบวนพิจารณาไปตามปกติไม่ได้สั่งเลื่อนคดีถือว่ากระบวนการพิจารณาของศาลในระหว่างนั้นใช้ได้ไม่เสียไปเป็นกระบวนการพิจารณาที่ชอบด้วยกฎหมายและต้องมีข้อเท็จจริงเข้ามาสู่สำนวนศาลว่าคู่ความได้มรณะลงในระหว่างคดีทางพิจารณาอยู่ในศาลเพราะมาตรา สี่สิบสอง มิได้บัญญัติให้เป็นหน้าที่บุคคลใดต้องแถลงต่อศาลและไม่มีกฎหมายให้ควรพิจารณาที่ได้ดำเนินภายหลังจากนั้นไม่ชอบแต่อย่างใด บุคคลที่จะเข้ามาเป็นคู่ความแทนผู้มรณะนั้นคือทายาทโดยชอบธรรมและทายาทในฐานะผู้รับพินัยกรรม และจะต้องเป็นทายาทที่มีสิทธิ์ได้รับมรดกผู้ตายตามลำดับก่อนหรือหลังญาติสนิทตัดญาติทางแต่ไม่ต้องคำนึงว่าทายาทนั้นจะได้รับทรัพย์มรดกจริงๆหรือมีทรัพย์มรดกตกทอดแก่ทายาทนั้นหรือไม่เพราะทายาทไม่ต้องรับผิดเกิดว่าทรัพย์มรดกที่ตกแก่ตนแต่เมื่อเป็นทายาทจริงศาลสามารถแต่งตั้งทายาทผู้นั้นให้เป็นคู่ความแทนที่ได้แม้ผู้นั้นจะปฏิเสธการเข้ามาเป็นคู่ความแทนที่ก็ตาม และบุตรนอกกฎหมายที่บิดารับรองแล้วสามารถเข้ามาตามมาตรา สี่สิบสอง ได้
แล้วผู้จัดการมรดกคืออะไรคะ
คือการที่ผู้ตายเจ้าของมรดกแต่งตั้งไว้ในพินัยกรรมและที่ศาลได้มีคำสั่งแต่งตั้งขึ้น แต่ผู้ปกครองทรัพย์มรดกไม่ใช่ทายาทหรือผู้จัดการมรดกของผู้มรณะแต่เป็นบุคคลภายนอกที่ปกครองทรัพย์มรดกคือทรัพย์มรดกของผู้ตายอยู่ในความครอบครองดูแลของผู้ใดก็คือผู้นั้นแต่เฉพาะผู้ปกครองทรัพย์เพียงบางส่วนเท่านั้นที่เขาเป็นคู่ความแทนไม่ได้ และมีข้อสังเกตดังนี้การที่อนุญาตให้บุคคลเข้ามาเป็นคู่ความแทนที่ผู้มานะเป็นดุลพินิจของศาลแม้จะเป็นบุคคลตามมาตรา สี่สิบสอง ก็ตามและผู้เข้าเป็นคู่ความแทนหากเป็นผู้เยาว์ศาลจะสั่งให้แก้ไขข้อบกพร่องเรื่องความสามารถโดยให้มีผู้ดำเนินคดีแทนตามมาตรา ห้าสิบหก ได้และการที่ภรรยาเป็นโจทก์ฟ้องสามีแล้วภรรยาตายบุตรของโจทก์หรือจำเลยจะเข้าเป็นคู่ความแทนโจทก์ไม่ได้เพราะจะมีผลเป็นการฟ้องบิดาของตนอันเป็นคดีอุทลุมต้องห้ามตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสอง และหากคู่ความที่มรณะได้รับอนุญาตให้ยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลถึงแม้ผู้ที่เข้าแทนจะมีทรัพย์สินก็มีสิทธิ์ได้รับข้อยกเว้นต่อไปและหากศาลจะพิพากษาให้ผู้เข้าเป็นคู่ความแทนชำระหนี้ให้แก่โจทก์ไม่ได้เพราะไม่ได้เข้ามาเป็นการส่วนตัวก็บังคับเอาจากกองมรดกของจำเลยได้แต่เป็นเพียงเข้ามาในฐานะเดียวกันจึงมีสิทธิ์เพียงกับคู่ความเดิมมีอยู่เท่านั้นและกรณีที่คู่ความที่มรณะแต่งตั้งทนายความไว้แม้เมื่อคู่ความมรณะสัญญาตัวแทนจะระงับลงแต่ทนายยังคงมีอำนาจ สี่สิบสอง เข้ามาเป็นคู่ความแทนที่และถ้าคู่ความตายระหว่างมีการอุทธรณ์หรือฎีกาอยู่ทนายก็มีอำนาจยื่นอุทธรณ์หรือฎีกาได้แต่เมื่อครบกำหนดหนึ่งปีแล้วไม่มีการขอเข้าเป็นคู่ความมรณะศาลก็ต้องจำหน่ายคดีออกไป เป็นไงพอเข้าใจกันไหม
โหอย่างนี้ต้องเต็มร้อยแล้วไหม
โหอย่างนี้ต้องเต็มร้อยแล้วไหม